สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สุขทุกคนมื้อนี้บ่าวเอื้อแล้วก็เจเนาแล้วก็
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาสบายดี
เจสันจรันแล้วก็หนูมี
เอ้ยจรัน น้องมีอุ้มขึ้น
โอ้ยปี
บ่ถึง
สวัสดีปะลุงเร็วสวัสดีปะลุงกัน
สบายดีปะลุงสบายดี
อ่ะสบายดี
สวัสดีปะลุงเร็ว
สบายดีลูกเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เอา
ฉันบ่าวเอื้อบ่ให้มานำนะ
ผัดสีโอบมือ
นางจรัญสบายดี
เร็ว
สบายดี
จรันมันยังโนบเลยเนาะจรัน
เอาเร็ว
สบายดี
เอาเขินเอาใส่แล้วลงซะ เบื่อสิว่าแล้วบัดนี้
ไปไปเพิ่นสิถาม
ก็คือมื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวเอื้อได้มามอบเงินสร้างฐานพระอยู่ที่ บ้าน นาหนองผือเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องอยู่ที่วัด บัวอิหยังก็ วัดไอ้ ฮะ
บ่จัก
อิหยังวัดบัวอิหยัง วัดบัวศรี อยู่ที่วัดบัวศรีเนาะพี่น้องก็ สิมีทาง ประธานทาง
อีหยัง
ร้อย
หึ
อยู่ทางอัน <coughs> อยู่ทางไทยเพิ่นสิเป็นอันประธานมาเนาะพี่น้อง
อย่าอมอย่าอม
คือว่า ทางคุณจรัญเนาะแล้วก็มีทางพระอาจารย์สุริยันที่เพิ่นจะมามอบพระที่มาให้เนาะพี่น้องมอบพระในที่นี้ก็คือ <coughs> ที่เพิ่น จะเอามาถวายอยู่ที่วัดนาหนองผือนั่นเองเนาะพี่น้องก็คือ พระพุทธ สินราชว่าซั่นเถาะ แล้วก็มีพระโมค คันทะ คันลาพระสารีบุตรสององค์แล้วก็มีพระ ที่อิหยังก็พระพุทธสินราชว่าซั่นเถาะหนึ่งองค์ก็หน้าตักกว้างอยู่ประมาณ50นิ้ว ความรวมสูงอยู่ประมาณ2เมตร70เนาะพี่น้องแต่ว่าก่อนที่จะมา ถวายพระเพิ่นก็จะต้อง สร้างฐานขึ้นมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะสร้างฐานขึ้นมาก่อน บ่าวเอื้อก็เลยมื้อนี้ก็เลยมา มอบเงินที่จะสร้างฐานพระเนาะพี่น้องก็คือรอบก่อนบ่าวเอื้อก็มอบไป 12,000 บาทเนาะพี่น้องแต่ว่ารอบนี้ก็ได้อยู่ประมาณ10,000กว่าบาทกับ 20,000 เนาะพี่น้องที่คุณจรัญเพิ่นรวบรวมมาได้ทั้งหมดเนาะก็ได้มา พอสมควรเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่าวเอื้อก็ปิดยอดไปที่เรียบร้อยเพราะว่ามันน่าจะเกิน ย่านมันเกินว่าซั่นเถาะเอาแบบเฮาเอาแบบพอดีเป๊ะๆๆก็คือแบบเราปิดยอดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะน้อยสิว่าเงินส่วนนี้เหลือจากค่าช่างไปทำอะไรนู่นนี่นั่น แต่ว่าเฮาก็เลยปิดยอดไปเลยเพราะว่ายอดมันพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยปิดยอดไปเลยเพราะว่าการที่จะสร้างฐานพระก็เป็นบุญเป็นกุศลไปนำกันนะพี่น้องขึ้นสวรรค์ไปนำกันพี่น้อง <laughs> ป้าพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห้างบ่าวเอื้อก็สิไปถวายเงิน ปัจจัยที่ทางอ้ายเอื้อยใหญ่ทางกรุงเทพทาง ต่างจังหวัดที่เพิ่น มอบมาก็สิได้ไปถวายให้หลวงพ่อแล้วก็บ่าวเอื้อสิไปอัปเดตทาง <coughs> ฐานพระที่เพิ่นกำลังลงสีให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าสวยงามขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ ปะๆ ขึ้นไปนำกันปะ
ไปถวายเงินกัน
ไปถวายเงินนำกันพี่น้อง เอื้อยสองคนก็ยืนเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้ออยู่ข้างๆ
เอื้อยก็สิถวายคือกันแหละ
เอื้อยก็
มื้อนี้ 3,000 ปลาย
โอ้ 3,000 ปลายอีกแล้ว
3,500
3,500 เอื้อยว่า สำหรับเอื้อยก็ 3,500 เกินคาดอีกพี่น้อง <laughs> ปะๆ ขึ้นไปถวายเงินนำกันเนาะพี่น้อง ยอดทั้งหมดเป็นเท่าใดเท่าใด เดี๋ยวค่อยบ่าวเอื้อสิเอาออกมานับให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
มื้อนี้อีก 3,500
แม่น ปะ มา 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 พี่น้อง ก็คือบ่าวเอื้อสิเอาเงินมาถวายทั้งหมดเนาะ มี อันนี้เป็นยอดเงินที่บ่าวเอื้อได้มานะพี่น้อง กะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 17 160 บาท 17,160 บาท
อันนั้นเขาบอกอันนั้นเลยเด้อ อันนั้นทางเจ๊เนาประกอบ อันนั้นค่าเครื่อง
17 แล้วก็มีของเจ๊เนาอีก 3,500 บาทนะพี่น้อง
ประกอบส่วน 3,000 แผ่นพระ
ประกอบส่วน แล้วก็รวมทั้งหมดก็ 20,660 บาทเนาะ
ก็ได้แล้วเด้ของข่อย
20,000 ปลาย
ของเจ๊เนานะ ของเจ๊เนานะเป็น 4,000
สินับรวมอีกเทื่อหนึ่ง หนึ่ง สอง
เป็น 4,500 ของเจ๊เนานะ
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ก็เป็น
26
21 โอ้ย ว่ามาแล้วผิด
เอา
20 กับ 660 บาท เออ
20,000
20,660 บาท
เอายังกลับ
บอกผิดบอกถูกเลยยามมื้อเช้า ยังสะลึมสะลืออยู่
อายุก่อน
ไปไป อายุก่อนครับ
ให้อันประวันผมถวายเราปิดบอก เออ ไปพี่
ให้เพิ่นไปโลด
เขาว่าอัน ไปเจ้านั่นแหละ
ข้างในบอก
เจ้าเขาถวาย
ข้างใน คือมามืดแต่พี่
นี่เด้นี่
ก็ยังจะบ่เอา
<laughs>
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัสสะ ปุพเพ กะตะมะนุสสานัง นะหิ เรนัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถายะ โส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา โอฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมานุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ เนาะ บัดนี้มอบคืน
นี่สิเป็นทางเพิ่นกำลังสิพากันรวบรวมยอดทั้งเบิดเด้อพี่น้อง
ขอบคุณขอบใจเด้อเอื้อ
โดย โดย
ก็ขอแสดงความขอบอกขอบใจเด้อ ทั้งทีมงาน ทั้งบ่าวเอื้อ ทั้งครอบครัวเฮียอุ้ย เจ๊เนา และทีมงานที่ได้มาประกอบส่วนเนาะ เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฉพาะพระเนาะ แท่นพระก็ได้ พวมกำลังก่อสร้างสิใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ ก็ขอฝากความคิดฮอดคิดถึง ยื้อยามถามข่าว ฝากความอวยชัยให้พรหั้นแหละ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้ซื้อได้ขายหมานเด้อ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย แต่นี้ต่อไปบ่ให้ซวยจักเทื่อ ให้ซวยหั้นแหละเนาะ เป็นแพร่ผายใหญ่กว้าง ซวยตื่มอีกแน่เนาะ ก็ยังหลายอันหลายหม่องหลายบ่อน เป็นเจ้าศรัทธานำกัน เฉพาะพุทธสีมาหลังใหม่เฮานี้เนาะ ก็โดยการแพร่ผายใหญ่กว้างของบ่าวเอื้อ ที่ไปฮอดไปถึงเงินทุกบาททุกอัด ก็ถือว่าสิได้ฮิบโฮมเข้าในการก่อสร้างบูรณะหั้นแหละเนาะ ปฏิสังขรณ์เฉพาะพุทธสีมาหลังใหม่เฮานี้เนาะ ขอแสดงความฮู้บุญคุณ แสดงความขอบอกขอบใจ อวยชัยให้พรเนาะ ซื้อได้ขายหมาน ให้เงินไหลนองทองไหลเข้าคู่มื้อคู่มื้อเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ตั้งหน้าให้บ้านนั่นแหละเนาะ ก็สิบ่ลืมบุญคุณนั่นแหละเนาะ สิได้สร้างเนาะ บุญศีลกินทานร่วมกันทั้งนาหนองผือ ก็ตางหน้าให้ทั้งการจัดตั้งเฒ่าแก่แนวโฮมเนาะ ทั้งวัดวาศาสนาเพิ่นเนาะ ก็ขอแสดงความฮู้บุญคุณ แสดงความขอบอกขอบใจเนาะ พิเศษกับทั้งบ่าวเอื้อ ทั้งครอบครัว ทั้งเจ๊เนาเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ซื้อได้ขายหมาน ให้ร่ำให้รวยเด้อ แต่นี้ต่อไป ขอให้ช่วยจ้าเทื่อเนาะ ก็ทั้งบ้านก็อาศัยไผเพิ่งไผโตแหละ เป็นผู้แผ่ผายใหญ่กว้าง ผู้มีพี่มีน้อง มีหมู่มีคู่ ทั้งเดิกทั้งไกลเนาะ เฮ็ดบ่ได้บ้านเฮาเนาะ ก็ช่วยกันเนาะ คนละไม้คนละมือ ถือว่าซิมนี่ก็บ่แม่นซิมนาหนองผือได้เนาะ ซิมนำกันเบิดเนาะ ที่เจ้าศรัทธามานี่
เป็น
ช่วยกัน ช่วยกันเฮ็ด
สร้างวัดสร้างวา เป็นบุญเป็นกุศลไปนำกันพี่น้อง
โดยตางหน้าหั้นแหละเนาะ เงินทุกบาททุกอันก็สิได้ฮิบโฮมเนาะ ก็สิไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์กู้บาทกู้สตางค์หั้นแหละเนาะ ก็สิใช้จ่ายในการก่อสร้างหั้นแหละเนาะ ก็สิขอขอบอกขอบใจส่ำนี้ได้เนาะ ส่วนรายชื่อนะ มีแต่ให้บ่าวเอื้อคัดให้เนาะ เพิ่นสิแล้วแล้วเด้ ก็ติดเขาหน้าแท่นพระนะ
โดย โดย
เดี๋ยวไผแน่ ไผแน่
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาเงินไปลงรายชื่ออะไรแล้วก็รายละเอียดทุกอย่างเนาะพี่น้อง โอเคปะ
โดย โดย เอา
มา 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 พี่น้อง มาหยาดน้ำนำกันเด้อ ทุกคนจะได้เป็นสิริมงคลแก่สำหรับคนที่มามอบเงิน
เว้ากันแม่
เอา เจ้าแล้วเว้า เจ้าเป็นผู้ใหญ่เนาะ
ปู่ย่าธรณีที่ลูกขอฝากเนาะ
ดังๆ นี่กว่าเฮ้ย
ลูกขอฝากทำบุญมื้อนี้ก็ขอให้ฮอดให้ถึงหมู่ที่ทำบุญนำกันเนาะ
แม่น
ก็ให้อยู่ดีมีแฮงแล้ว ให้ร่ำให้รวย เฮ็ดอิหยังก็ให้ลุกขึ้นนะบาดนี้
ให้กิจการรุ่งเรือง
กิจการรุ่งเรืองอะ เว้าบ่เป็นแท้เนาะ
เว้าบ่เป็นเพิ่นว่า นั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็คือขอให้สำหรับคนที่โอนเงินมาทำบุญนำบ่าวเอื้อ แล้วก็ขอให้ท่านทั้งบุญเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้ไปฮอดไปถึงเพิ่น ขอให้เพิ่นมีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย แล้วก็อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน เฮ็ดหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำ 10 บาท 20 บาท ก็เป็นบุญเป็นกุศลไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ
ขอให้ฮอดให้ถึง
ขอให้ฮอดให้ถึง ขอให้สำหรับคนที่ เพราะว่าถ้าบ่าวเอื้อสิอ่านรายชื่อก็คือสิเป็นเบิดมื้อพู้นล่ะเนาะพี่น้อง
มันหลายเนาะ
หลายโพดเนาะ ก็ขอให้สำหรับคนที่โอนมาให้เป็นบุญเป็นกุศลไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย เฮ็ดกิจการอิหยังก็ขอให้รุ่งเรือง และทางด้านความฮักก็ขอให้เพิ่นพบพ้อคนที่ฮักแพงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ฮักแพงเพิ่นและอยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่นั่นแหละพี่น้อง ปะๆ บ่าวเอื้อสิพาไปเบิ่งทางฐานพระ สิพาไปเบิ่ง ไปขึ้นไปยืนเบิ่งอันนี้ก็ได้ติเจ้ากะ บ่อยากขึ้นอีกเลย ปะๆ ซะ บ่าวเอื้อสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งฐานพระนำกันพี่น้อง ฮะ
เมื่อกี้มันไปโก่งคือเกิงเหรอ
รอดได้บ่นี่
รอดอยู่
เฮ็ดหยังน้อ อ้าว นี่พี่น้อง ทางด้านช่างใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังลงสี เพิ่นกำลังลงสีขาว เอา อันนั้นเฮ็ดอีหยัง
เอาแปลงตามเพิ่นตามเพิ่น
ซีแพ็คมันแตก
อ๋อ ซีแพ็คมันแตก ก็เลยสิขึ้นไปแปลงเทิงๆ
หัวมันแตกสองแผ่น
ไปเปลี่ยนซีแพ็คออกเนาะ
แม่น
นี่แหละพี่น้อง สีเพิ่นกำลังลง ก็เป็นสีรองพื้นก่อน กะเรื่องสีเดี๋ยวให้ช่างเพิ่นลงรายละเอียด
เดี๋ยวนั้นจัดหาไม้เฮาให้ตัดส่งให้เจ้าดอก
โดย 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 แต่ว่ารายชื่อนี่นี่เนาะ
แม่น รายชื่อเขียน
ตัวนี้เฮาให้ทางไอ้หัวหน้าไพวันไปแล้วว่าทางพระอาจารย์สุริยัน โทสะปัจโย ก็คือตัวนี้ ส่วนรายชื่อตัวลุ่มก็จะเป็นของสำหรับคนที่มาทำบุญหลักๆ เนาะพี่น้อง ไป ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่าวเอื้อก็สิได้เมือละ คือตามที่บ่าวเอื้ออันนั้นเนาะพี่น้อง คือรีบขึ้นมาจนอันนี้เพิ่นรีบเข้าห้องน้ำ <laughs> ก็คือเป็นฐานพระที่หลายๆ คนร่วมกันสร้างเนาะพี่น้อง ก็คือเท่าที่บ่าวเอื้อถ่ายให้เห็นนั่นแหละพี่น้อง ก็งดงามพอสมควรเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิลงสีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมนำกันว่าเฮาสิเอาพระมาแห่มื้อใด ก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวเอื้อก็สิได้บอกทีมงานว่ามื้อนี้มื้อนี้เพิ่นสิเอาพระมา ก็คือพร้อมกันบ่ ก็มาแห่นำกันเบิดซุคน เบิดในทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลักๆ ก็คือเจ๊เนาแหละอยู่ดี <laughs> เจ๊เนาหนุนหลังอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเพิ่นสิต้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านเจ๊เนา แล้วก็ต้องมาเลี้ยงกับข้าวกับอาหาร เริ่มแห่อยู่นี่ เว้าง่ายๆ คือนี่คือเป็นจุดตั้งที่เฮาสิได้
บางทีอาจสิได้เบิ่งหมอลำเรื่องเนาะพี่น้อง
ก็คอยลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมีหมอลำเรื่องบ่
ว่าสิมีหมอลำเรื่องบ่
เออ
กำลังรวบรวมเงินแผ่กันอยู่
แม่น
ว่าสิถึงบ่เงินหมอลำเรื่อง
ว่าสิจังใดก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ กะมันก็ยังบ่ทันได้ฟันธง ยัง 50-50 อยู่ <laughs> นั่นแหละ เป็นบุญเป็นกุศลนำกันพี่น้องที่ได้ร่วมสร้างเนาะ บ่าวเอื้อก็ดีใจที่ว่าได้เป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายเอื้อยอยู่ทางกรุงเทพฯ ก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็กล่าวว่าสบายดี จรัญ อันนี้เร็ว สวัสดีครับ
นี่นะ
สวัสดีครับ สวยๆ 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 เออ เฮ้ย ซังเลยนะพี่น้อง มาพี้มา
ซังคนน้อยนี่เด้
มาพี้ มาพี้ มา สบายดีป้าลุง
ก่อน สบายดีป้าลุง
เอ้า สบายดีป้าลุง เอ้า หล่อๆ หล่อๆ
สบายดี
หล่อๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ส่งจูบพร้อม
จูบพร้อม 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 เร็วๆ เร็ว อุ้ย คือแท้เด้
คือ